สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่นะครับมื้อนี้เอาก็อยู่กันในศึกเพชรยินดีนะครับประจำวันพฤหัสที่ 12 กันยายน 2567 นะครับณสนามเวทีมวยราชดำเนินนะมวยจะเริ่มชกในเวลา 18:30 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You กดหมายเลข 24 และก็เป็นแอปไพทีวีของทางเซียโบสได้เลยนะครับสำหรับมวยรักมวยชอบของผมในมื้อนี้นะครับใครมองไปที่มวยคู่ที่1ได้เลยนะสำหรับมวยคู่ที่1นะครับเจอกันในพิกัดน้ำหนัก112 ปอนด์นะครับระหว่างเจ้าเจมส์ศักดิ์วันของโอม MBK นะครับเจอกับเจ้าเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับฝั่งแดงนะครับเจ้าเจมส์ศักดิ์วันของโอม MBK นะครับอายุ 20 ปีนะครับสูง 168 เซนติเมตรเป็นลูกหลานจากอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับกระดูกมวยกาชกมาแล้วมากกว่า70ไฟนะครับมวยถนัดก็เป็นมวยขวามวยครบเครื่องนะปัจจุบันก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายทีเด็ด99นะครับน้ำหนักปล่อยๆนี่อยู่ที่55กิโลกรัมนะครับน้ำหนักที่ดีที่สุดก็ อยู่ที่112ถึง114ปอนด์นะครับพิกัดในมื้อนี้ก็112ปอนด์ก็ถือว่าอยู่ในพิกัดที่ถนัดเลยนะครับเมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักได้ 114.8 ปอนด์นะครับก็ถือว่าเกินมา 2.8 ปอนด์นะก็ทำการลดไปได้นะครับ 2.8 ปอนด์นะเหลือ112 ปอนด์ตามพิกัดนะครับสไตล์การต่อสู้นะครับก็เป็นมวยทรหดเตะต่อยหมัดแทงแห้งนะครับ แทงเข้าศอกปั้มตีนี่ดีสุดยอดเลยครับรุนแรงมีลูกฮึดตลอดเวลาเลยนะครับฟอร์ม3ไฟหลังล่าสุดนะครับก็ถือว่าไฟล่าสุดก็แพ้เจ้าเพชรมงคลมานี่แหละนะครับเจอกันมาแล้วไฟหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านั้นก็ชนะคะแนนเจ้าโคชินนอนาคสินโตเกียวมานะครับในศึกมวยมันสุกแล้วก็ชนะเจ้าน้ำเจริญบุญล้านนามวยไทยมานะครับภาพรวมของฟอร์มก็ถือว่าบ่ได้ขี้ริ้วขี้เล่ปันใดนะครับสำหรับฟอร์ม3ไฟหลังนะ มาเบิ้งฟังน้ำเงินนะครับเจ้าเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับเจ้าเพชรมงคลนะครับมีอายุ 16 ปีนะครับสูง 165 เซนติเมตรก็ถือว่าเตี้ยกว่าอยู่3เซนติเมตรนะครับเป็นลูกหลานจากจังหวัดระยองนะประสบการณ์กระดูกมวยกาชกมาแล้วมากกว่า40ไฟนะครับมวยท่านนั้นก็เป็นมวยไส้มวยฝีมือนะครับปัจจุบันก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะน้ำหนักปล่อยๆกาอยู่ที่54กิโลกรัมบวกลบนะครับน้ำหนักที่เฮ็ดได้ดีที่สุดกาอยู่ที่พิกัด108ถึง110ปอนด์นะครับสำหรับมื้อนี้มาเจอกันในพิกัด112ปอนด์กาถือว่าปีนเวทขึ้นมา2ปอนด์ด้วยกันนะครับมื้อเช้านี้เฮ็ดน้ำหนักชั่งได้ 111.7 ปอนด์นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์น้ำหนักนะครับถือว่าบ่เกินนะสไตล์การต่อสู้นะครับก็เป็นมวยไส้จังหวะฝีมือจัดจ้านนะครับแข้งซ้ายนี่วางสวยมากเลยนะวงในนี่ไล่แขนดีฉลาดเหลี่ยมเชิงดีมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับสถิติฟอร์ม3ไฟหลังนะครับก็อยู่ที่ ชนะคะแนนเจ้าเจมส์ศักดิ์วันของโอม MBK มานะครับแล้วก็ชนะนอกยกซีเจ้าดาวเหนือธนพลลีสอดแล้วก็ไปแพ้คะแนนเจ้าเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์มานะครับก็ถือว่าชนะ2แพ้1เหมือนกันกับเจ้าเจมส์ศักดิ์วันของโอม MBK เลยนะครับสำหรับศักยภาพของนักมวยคู่นี้นะครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบการได้น้ำหนักนี่ก็ที่เป็นแดงที่ได้เปรียบนะครับถ้าเกิดเป็นแรงปะทะก็อยู่ที่น้ำเงินนะครับสำหรับความทนทานแข็งแกร่งก็ถือว่าพอๆกันนะครับช่วงชกนี่ก็แดงจะได้เปรียบอยู่เล็กน้อยนะครับความสดนี่ก็อยู่ทางน้ำเงินนะความพร้อมนี่ถือว่าพร้อมด้วยกันทั้งคู่นะครับถ้าเกิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็โอกาสชนะก็จะเป็นทั้งแดงมากกว่านะครับสำหรับคู่นี้นะครับที่ผมมักนะที่ผมมักผมชอบปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับผมมักไปที่ฝั่งแดงนะครับเจ้าเจมส์ศักดิ์วันของโอม MBK นะครับมักกระจัดตามขัดกระสวนได้บ่ว่ากันนะครับ สำหรับมวยรักมวยชอบคู่ต่อไปนะครับคู่ที่2นะตามมาเบิ้งเลยนะครับคู่ที่2นะครับเจ้าฉลามชนสามารถพยักอรุณยิมนะครับเจอกับเจ้าสังฟ้านออนุวัฒน์ยิมนะครับฝั่งแดงเจ้าฉลามชนสามารถพยักอรุณยิมนะครับอายุ19ปีสูง165เซนติเมตรนะครับเป็นลูกหลานจากจังหวัดชลบุรีนะปัจจุบันก็ชกมาแล้วมากกว่า100ไฟครับมวยท่านก็เป็นมวยขวามวยฝีมือนะปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสามารถพยักอรุณยิมนะครับไปปล่อยนี่อยู่ที่50กิโลกรัมนะครับบวกลบ2กิโลนะน้ำหนักที่เฮ็ดได้ดีที่สุดก็อยู่ที่101ถึง107ปอนด์นะครับพิกัดมื้อนี้ก็106ปอนด์ก็ถือว่าอยู่ในพิกัดที่ถนัดเลยนะครับเมื่อเช้านี้สั่งได้105ปอนด์.9นะครับ ก็ถือว่าตามพิกัดนะครับบ่ได้ลดบ่ได้หยังนะสไตล์การต่อสู้นะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยแรงนะไล่แขนฟันศอกสวนแหงครับหลักเหลี่ยมดีสายตานี่รวดเร็วมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าฉลามชนสามารถพยักอรุณยิมนะครับส่วนฟอร์ม3ไฟหลังนะครับชนะคะแนนเจ้ากระดูกเหล็กออัจฉริยะมานะครับแพ้เจ้าแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์แล้วก็ไปชนะเจ้าดวน99ทอแทนไทยมานะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับฟอร์มของเจ้าฉลามชนนะส่วนฝั่งน้ำเงินนะครับเจ้าสังฟ้าน้ออนุวัฒน์ยิมนะครับสังฟ้าน้ออนุวัฒน์ยิมนะครับอายุ23ปีสูง165เซนติเมตรนะครับปาดหัวตัวเท่าถือว่าท่อกันเลยนะครับเป็นลูกหลานจากอำเภอพุ่มพวงจังหวัดนครราชสีมานะครับหรือว่าโคราชบ้านเองนั่นเองนะครับกระดูกมวยก็ชกมาแล้วมากกว่า100ไฟนะครับมวยท่านก็เป็นมวยขวามวยฝีมือนะครับถือว่าเป็นมวยทรงเดียวกันเลยนะครับซ้อมก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายอนุวัฒน์ยิมจังหวัดชลบุรีนะครับไปปล่อยนี่อยู่ที่52กิโลกรัมนะครับบวกลบ2กิโลนะน้ำหนักที่เฮ็ดได้ดีที่สุดก็อยู่ที่105ถึง109ปอนด์นะครับพิกัดมื้อนี้107ปอนด์ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับลืมบอกไปนะครับไฟนี้นี่เจ้าฉลามชนนะครับต่อให้1ปอนด์นะครับสไตล์การต่อสู้นะครับก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับสาดแข้งขวางนาดีไล่แขนหักแทงนี่ดีเหลี่ยมเชิงนี่ดีรวดเร็วมากๆเลยนะครับส่วนฟอร์ม3ไฟหลังนะครับก็ไปชนะน็อกเจ้ามังกรเพชรสายมูลสนุกเกอร์มานะครับก่อนหน้านั้นก็ไปแพ้เจ้าเพชรมังกรสายมูลสนุกเกอร์คือกันนะครับถือว่าเอาคืนได้นะครับแล้วก็ไปแพ้เจ้ากระดูกเหล็กออัจฉริยะมานะครับคู่นี้นะครับถ้าเกิดเบื้องศักยภาพนักมวยนะครับการได้เปรียบเสียเปรียบนะครับการได้เปรียบน้ำหนักคู่นี้นี่พอๆกันนะครับถ้าเกิดเว้าเรื่องประสบการณ์ก็น้ำเงินจะได้เปรียบกว่าเล็กน้อยนะครับช่วงโชกกาพอๆกันเลยความพร้อมนี่ฝั่งแดงนี่จะพร้อมกว่านะครับความคงทนแข็งแรงนี่ก็พอๆกันนะครับส่วนเรื่องพละกำลังนี่แดงนี่จะได้เปรียบกว่ามากๆเลยนะครับสำหรับโอกาสเปอร์เซ็นต์ชนะก็อยู่ที่แดงนะครับคู่นี้นะ คู่นี้ผมเลยฟันธงได้เลยครับว่าคู่นี้นี่ให้มองไปที่แดงเจ้าฉลามชน สามารถพยักอารุณยิ้มได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทีเด็ดแนวทางจากผมแมนONEFIGHTของเราในมื้อนี้นะครับถ้าเกิดผู้ใดอยากได้หลายคนนี้ก็สามารถมาร่วมเข้ากลุ่มเป็นครอบครัวด้วยกันกับผมได้เลยนะครับก็ง่ายๆครับแอดมาที่ @nt87 นะครับตามที่ผมขึ้นไว้หน้าช่องได้เลยนะมวยพักยกราคาสนามครับเปิดกลางอากาศทุกราคา สามารถแอดมาได้ที่ @nt87 ได้เลยนะครับมื้อนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนวันหน้าเจอกันไหมครับมื้อนี้ขอตัวแล้วครับสวัสดีครับ